รมดาแล้วนี่ นู่นนู่นนู่น
โอ้หมานอยู่ตัวล่ะ
มา โอ้ย แมงตับเต่าก็ถือมือนะใส่เฮาก็บ่ถือผมแม่แถว
เพิ่นจะเข้าตุ่มกลมตุ่มมุ้ง
อืม
ได้แมงตับเต่าพร้อมตัว
อนาคอนดา กุ้ง
เฮ้ยบ่
โมปูใหญ่
นึกว่าแต่ปิง คงว่าอนาคอนดา คิดใส่แต่ปิงเลย
เออ โอ้ยพูด
อ้าว
อ่า
หมานอยู่หมานอยู่ ว่ามันสิบ่เข้าเนาะมื้อนั้นเอา ว้าวรังนี่
เมื่อย <laughs> ขี่ดินโลมแพ้เมื่อย
รังนี้มีแต่กุ้งเลยเนาะ
เนาะล้างนี้เนาะ
เบิ่งรังนี้จ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับปัญญาใหญ่ลุงปานาเพื่อนสุขูทุกคนครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ในประเทศลาวต่างประเทศครับผมมาพบกันกับบ่าวคอนแม่แซมครับผม
พบกันในเสาร์วันที่สิบเนาะสิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าจ้า
แม่นครับผม วันนี้ก็พาพี่น้องมายามตุ่มคือเก่าเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ยามตุ่มกุ้งครับผมไม้กะหน้าน้องสาคือเก่าเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
บรรลุบ่าวคอนแม่แซมมาเลยครับวันนี้บ่าวคอนสิสุขสิมันไปเลยครับผมไปกันเลยครับ
ไปจ้า
ของหนู หลุดลูกกันล้างแหลกแห่งมันครับผม ยามเองบ่าวคอนยามเองเลยนี่ ล้างแหลกมันเป็นอย่างไร ไม้เก่าไม้เดิมโอ้ยเหงือฟู ถือว่ามันเป็นอย่างเสียง อู้อู้ ล็อกตัวเดือ
ล็อกล็อกล็อก
อืม ตัวอยู่
มาเท่
แรกเนี่ยมาปะ หลังสองโอ้โห ตกผักด้วย เดี๋ยวตกผัก หลังสองเป็นยังไง เหงือเหงือฟูเลย ปึ๊บปึ๊บ อืม บถือปันไดหลัง
เบิดแล้วบ่
หาตัว หลังว่าหันหาตัวหลังนี่เป็นยังไง เนื้อฟูอ่างลางเลย คืออยู่หลัง อืม ปลายาคา
สวด ไปต่อเลยจ้า ต่ออีกหนึ่งหลังหนึ่งบ่หั่งนี่
เหลือสองหลัง
บ่สองบ่ มาแต่หลัง โอ้ย ปลา อืม
มื้อนี้ใส่สองไม้เนาะ โอ้ยเหงื่อฟูงลางเลยบ่ผ่านเลยมื้อนี้ เหงื่อบ่จม ไม่ผ่านเลย เหงื่อบ่จมเลย อืมสวดสวดอยู่ ล้างล้างน้ำก่อน
เป็นหยัง รุดบ่
เหงื่อรุด ห่ำเหียใส่
ไปต่อ
ผ่าต่อเหงื่อบ่จมเลยมื้อนี้ อืม ครับผม โอ้เป็นยังไง โตนไปลังตุ่ม ของเหงื่อบ่ได้ อืม ตัวใหญ่ๆ
อืม
แตกสดๆ ไปอีกหาลังทับบุญครับ ไปแล้ว โอ้เหงื่อฟูอ่างลางอีก อึ๊บอับ บ่ถือ
นี่เนาะ
น้อยหนึ่ง ถ้าเหงื่อบ่ฟูสิไคอยู่ ทำไมถึงเหงื่อฟู อ่า กุ้งงามๆเลยครับ ว่านเป็นกุ้งขาว มันนี่ออกสีน้ำตาล ไม้นี่สิบหลัง กล้องกล้อง
สิบหลังสิบหลัง ไหนล่ะโฟนไป ต่อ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  อ่ะหลังนี่ อุ้ยอายน้ำ นะเอาค้อนมาเบื้องหลังนี่ อากาศเริ่มเย็นในมื้อนี้ก็ได้
หลายแต่เพิ่นมาจับอยู่หลังตุ่มเนาะ <laughs> เนี่ยบ่จมไปหาหมออันนั้นเพิ่น
โอ้ยเหี่ยเหี่ย
ออกไป
เอาออกก่อน
หัวอาหาร เกลือไปเลยไว้เป็นใหญ่ ล้างไป
เอาได้เติมก่อนเนาะ
ทู หูหนูหูหนู นั่นตุ่ม
เด้
หวยรู้ใหญ่เลย บอกคนจะบ่วงมาใส่อยู่ การกินขั้วหนู หนูหน้าปิแสบหัวแสบ อุ๊บอับ
อืม
อุ๊บอับ เนาะ หลายหลังก็ได้หลายเองเนาะ
แม่น
อืมโอ้ซื้อหาวแท้
สวดสวดสวดเลย
ซื้อหาวแท้
สวดสวดเลย
หลังต่อไป
อ่าอีกหลังนี้
สวดบ่หลังนี่
สวด
สวดสวดสวด นะคือเป็นจะถืออยู่หลัง
มีแน่อยู่
อืม โยดโยดค่อยๆ ก่อยใส่หมดแดงนี่แซ่บเด้อครับพี่น้องนี่ ส่งใส่หมดแดงเลย โอ้ยลูกหนีเลยไม่แซ่บใกล้ๆเนี่ยเออ โอ้งามๆเลยครับผม เหตุไรเลือดป่ะ เบิ่งหลัง
ต่ออีกหลังเดียว
หลังที่สิบหลังที่สิบบาท หลังที่สิบแล้วก็สิไป นาเขื่อนเนาะ
จ้า
นาเขื่อนหกเกตหลังครับพี่น้อง นาเขื่อนผมบ่เคยลองจักเทื่อเคยเซ็นตั้งแต่เต่านะ ว่าเพิ่นถือแล้วมาลองไปลองเบิ่ง ให้ล่ะโอ้
ดี
หนึ่งสองสาม เดี๋ยว ตัวบ่เนาะ ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง
พอได้ป่น
อืม
กันลงเบิดนะ
ถ้าลงรวมกับอุ้ยกับปูกัดตุ่มพี่น้องบ่าวคอนจนบ่อยากลงไป ขาด ถ้าลงรวม ปูหินเท่า โอ้ยงามแฮง โอ้ยเต็มทุกส่วน ไปพี่น้องไปรุ่นอีกหกหลัง
ไปมาขอนยามต่อ
โอ้โหลมลมลม
ไม้ที่สอง
คือลมให้เป็นแถว
โอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แต่มันเพิ่นอยู่ไกล
ธรรมดานะนี่ไม่ธรรมดานะนี่ นู่นนู่นนู่น
โอ้มานอยู่ตัวละ
มา โอ้ย แมงตับเต่าก็ถือมือนะใส่ห้องก็บ่ถือผมแม่แซว
เพิ่นจะเข้าตุ่มกลมตุ่มหม่ง
อืม
ได้แม่งกับเต่าพร้อมกัน
อนาคอนดากุ้ง
เฮ้ยบ่
โมปูใหญ่
นึกว่าแต่ปิง ของหวานนะคนดะ เก็บใส่ตะปิงเลยท่าน
เออ โอ้ยพูด
อ้าว
อ่า
หวานอยู่หวานอยู่
อืม
ว่ามันสิบ่เข้าเนาะมื้อนั้นเอาตุ่ม
มา
ประดิษฐ์เองมาใส่
ไปได้ขวาอยู่
ไปต่อ
ได้ขวาแมงตับเต่าแล้ววันนี้ แมงตับเต่าสามตัวก็คั่ว
ขัวเต้าบ่ขัวสิเฮ็ดจั่งใด <laughs>
ลงบวกนี่ละ
อืม
อุ้ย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 นั่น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 ้
โอ
นั่นนะ อ่า
มีแต่กุ้งกับแมงอีหลีตัวนี้
กุ้งใหญ่เนาะ นี่แต่เต่าตัวใหญ่แค่
อืม ตัวเพิ่น ตัวขาวจนพูนเลย
ขาวจนพูน น้ำขาวตัวขาว
สี สีน้ำนม
อยู่ในอนุบาลฟันหนุ่มอนุบาล
สีนมนม เป็นตาแซ่บอยู่ ได้กับข้าวเช้าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สิได้กินก้อยกุ้งนี่ละ
ล้างอยู่เป็นยังไง ล้างอยู่
มีตัวไหม
โอ้น้ำเขา
อุ้ย บ่นึกว่าตะกบ
<laughs> บ่
<laughs> อืม
ปูเห็ดขังยางเลย
นางนี่ก็หมานคือกัน
ปูนา ปูนาปูนา
เกมกะกามเพิ่นคือใหญ่แท้
กัดตุ่มไปเลย
อืม
เต็มตัวหนึ่ง ไปปล่อยลงไปลงไปทีละ สุดยอด เหลืออีกสามหลังครับผม หลังนี่จูม
ใส่เลิกหลังนี่
อุ้ย อุ้ยกุ้งก็เต้นครับ
บ่าวคอนคืออยู่ไกลแท้
มันอยู่ไกลเนาะ
แม่นหยังอะนะ
เข้า
บ่
เหงือฟูเหงือเพิ่นฟูขึ้นมา เพิ่นบ่เข้าตุ่มนะ
เนื้อฟูนี่บ่ผ่านเนาะ
เฮ็ดผาดเป่าเลย เขาใส่จมนี่กุ้งที่บ่เข้า
อะ
ตัวกุ้งมันสิอยู่ข้างหลังเบิดเดี๋ยวมาใส่ใหม่ ต้องเฮ็ดมาใหม่แล้ว นี่เห็นบ่เหงือเพิ่นฟู
บ่หมานปานใดหลัง
ตอนดึงเต้นสวกๆเลย
เต้นอยู่ไสล่ะ
เต้นหลังตุ่ม
อืม
ไป
เหลืออีกสองหลังจ้ะพี่น้อง
ล่มแหงล่มแหง
อีกสองหลัง
กุ้งลอย เอ้
ว้า
ย
หลังนะ
ตัวสวยพวกเขา อ่ะล้างนี่เลยทีเดียวเลย
หมาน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 อยู่ หมานอยู่จ้ะหมานอยู่ อีกหลังหนึ่งบ่าวคอนเก็บมาเลย อ่ะหลังนั้นคือบ่หมาน
เข้าอยู่เข้าอยู่
นี่จ้ะพี่น้อง ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพระอาทิตย์
ล่ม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 
อืมอืมอืม
เก็บคำได้ไหมครับ
ว้าวหลังนี้
เมื่อย <laughs> ขี่ดินลมแห้งเมื่อย
หลังนี้มีแต่กุ้งเลยเนาะ
อ๋อล้างนี้เนาะ
เบิ่งหลังนี้จ้ะพี่น้อง
เทเทล้างหน่อยก่อน <laughs> หน่อยก็ตัวใหญ่แห้ง
หน่อยก็สิเป็นหยัง
หน่อยตัวใหญ่
เป็นตาแซ่บอยู่โตเพิ่นขาวจุนพูน
กุ้งใหญ่ใหญ่กว่าสางหน่อยพุ่นเด้นี่ สางตัวใหญ่ว่าสางหน่อย <laughs> ตัวน้อยๆว่าตุงใหญ่เนาะ กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่เลยว่ะพูด เอ
อ้ืมโยดโยดโยดหลังนี่
ย ตุ่มโยดตุ่มโยด
อืมเต้นออกแล้ว โอ้ยโตเพิ่นเนาะพุ่นน่ะ
งามครับ
เบิ่งผลงานเลยบ่าวคอน
มึงผลงานน้องกันเลยครับผมมื้อนี้
อ่ะนี่ตัวหนึ่ง
นี่ละความมันของบ่าวคอนมื้อนี้ ก็ได้กุ้งเนาะไม่แซ่บเนาะ
จ้า
ตัวงามครับผม กับแมงตับเต่าลอยน้องแดงน้องแดงอยู่ <laughs> แมงตับเต่าสิบกว่าตัว โอ้สุดยอดอยู่ครับผมหาอยู่หากินมื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินครับผม ปาด ไม่แซ่บ
สอนเนาะ
ตาสอนให้ครับผมความมันก็สุดยอดอยู่ครับผมมื้อนี้
สุดยอดสุดยอดอ่ะ
บ่าวคอนก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ
ขอบพระคุณหลายๆจ้า
ขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามของผมบ่าวคอนแม่แซมขอฝากวีครับคลิปนึงครับฝากไปยังแม่ใหญ่ลุงปานาเบิร์สุขูสคอนครับหรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผมสอนคำมากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลุยซานได้ด้วยครับผมบ่าวคอนลุยซานไม่แรงใจคลิปต่อไปครับคลิปหน้าไม่รู้ไหมครับว่าบ่าวคอนไปใส่ครับคลิปนี้ขอยุบแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลุ้นกันคลิปหน้าครับผม